สวัสดีครับวันนี้เราจะมารีวิวลำโพงจิ๋วกันบ้างครับ หลังจากที่เราบ้าพลังกันมาหลายรอบแล้วบ้าพลังก็คือเล่นแต่ของใหญ่ 12 นิ้วมั่ง 6 นิ้วมั่ง 8 นิ้วยังไม่เคยเล่นครับเล่นไปแค่ 6 นิ้ว 6.5 นิ้ว 7 นิ้วแต่ทีนี้เรามาเล่นลำโพงจิ๋วกันบ้างครับนี่ จิ๋วไม่จิ๋วก็ดูเทียบกับนิ้วมือผมดิ ใหญ่กว่านิ้วมือผมนิดเดียวเอง ตัวนี้จะเป็นของลำโพงของยี่ห้ออะไร Onkyo ใช่ป่าวะอ่านว่าอะไรสักอย่างเนี่ย Onkyo อะไรก็ไม่รู้ ได้มาประมาณดอกละ50 บาทครับ เป็นลำโพง full range นะ5 วัตต์ 5 วัตต์ 4Ω นี่5 วัตต์ 4Ω ลำโพง fullrange ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะมันเอาไปใช้กับพวกอะไร5 วัตต์ดอกนิดเดียวเอง ดอกมันจะอยู่ขนาดอยู่ที่เดี๋ยวผมจะวัดให้ดู นี่ส่วนใหญ่ถ้าดอกลำโพงเขาจะวัดแค่ขอบนะ นี่ครับประมาณ 1.5 นิ้วแค่นั้นเอง เห็นไหม อ้าว ดูใหม่อันนี้เป็นมิล แบตหลวมครับ ดอกลำโพงมันเล็กมากครับ 1.5 นิ้วแค่นั้นเองเนี่ย ไม่รู้จะเอาไปใช้กับอะไรแอมบลูทูธผมมันก็มีอยู่เดี๋ยวผมหยิบไอ้ตัวนี้กันแต่ว่าไม่แกะให้ดูนะจำไม่ได้ ผมก็มีแอมบลูทูธตัวจิ๋วอยู่ตัวนี้แต่ว่าตัวนี้ ไม่แน่ใจว่าดอกมันกี่นิ้วอ่ะ แกะได้ป่าวะเนี่ย นี่ครับอันนี้ก็น่าจะประมาณดอก 1.5 นิ้วมั้งถ้าจำไม่ผิด จะเอาโมมาใส่ตัวนี้ได้ก็น่าจะได้อยู่นะ แต่ว่ามันต้องเปลี่ยนแอมใหม่เพราะว่าตัวนี้น่าจะดอก 1.5 นิ้ว เหมือนกัน แต่ว่าแกะไม่ออกว่ะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวจะแกะให้ดู นี่ครับ ผมซื้อมาจริงๆผมไม่ได้ซื้อมาใช้กับตัวนี้หรอกผมแค่คิดเฉยๆว่ามันใส่กันได้หรือเปล่านี่โอ้แต่อันนี้ดอกเปื่อยหมดแล้ว ขอบไปหมดแล้วต้นดอกนี้น่าจะ5 ปีแล้วมั้งขอบไปหมดแล้ว เนี่ยจะเอามาโมใส่กับตัวนี้ก็น่าจะได้อยู่นะพอดีเลยว่ะ คิดก่อนแต่ว่าผมก็ไม่แน่ใจว่าจะโมใส่กับตัวนี้ได้หรอตัวนี้จะคล้ายๆของโบ๊ทเลยแต่ว่ามันเป็นของก๊อปปี้ นี่พลาสติกยังดีอยู่แต่ดอกลำโพงไปหมดแล้ว ก็ตัวนี้ก็ดอก 1.5 นิ้วเหมือนกันแต่ว่าผมไม่ได้โมใส่ตัวนี้หรอก แค่แกะให้ดูว่ามันน่าจะ ใช้กับพวกลำโพงพวกนี้แหละแต่นี่ ผมจะเอามาใช้กับตัวนี้ครับที่จริงผมมี ตัว JBL อยู่ตัวหนึ่งนี่ครับพอดีเพื่อนผมมันจะทิ้งครับ มันทิ้งนั่นแหละเพราะว่าแบตมันบวมจนดันป่องเลยผมก็บอกมึงอย่าทิ้งเลยเอามาให้กูนี่ส่งมาให้กูหน่อยเดี๋ยวเอาค่ารถให้เอาค่า <laughs> ไม่ใช่ค่ารถดิค่าส่งให้เขาก็เลยส่งมาให้ ผมก็เอามาแกะได้วงจรตัวนี้มานี่ แล้วทีนี้ผมก็แกะตอนแรกลำโพงมันก็ดีอยู่นะลำโพงมันดีอยู่อะไรดีหมดเลยทุกอย่างแค่มันบวมแบตมันบวมเป่งจนดันไอ้พลาสติกมันแตกอะ แล้วทีนี้ผมดันไปเก็บไม่ดีครับตรงนี้ มันดันมีสกรูที่ผมไขอะมันไปอยู่ตรงนี้แล้วมันก็กดจนลำโพงมันบี้เลยคือสกรูมันโดนแม่เหล็กดูดอะมันก็เลยไปดูดลำโพงจนมันบี้ ผมก็เลยเอาวะลองซื้อดอกอย่างนี้มาเผื่อว่าจะมาทดแทนกัน แต่ว่ามันก็ไม่เหมือนกันเท่าไหร่แต่ดอกขนาดคล้ายๆกันนะ อันนี้ของ Onkyo เนี่ย Onkyo 4 Ω แต่ว่าอันนี้ของ JBL แท้ก็ไม่รู้ว่ากี่โอห์มกี่วัตต์เพราะว่ามันดำๆถ้าใครมีความสามารถก็ลองไปหา search part code ดูให้บ้างนะ part code มันเขียนว่าอะไรก็ไม่รู้ ถ้าจำไม่ผิดน่าจะ6 วัตต์นะตัวนี้ แล้วดูดิมันทำเป็นออกแบบมาเป็น passive ครับตรงนี้คือ passive นะเนี่ย ดอกนิดเดียวแต่ดังดีเบสดีมากเลยเพราะว่ามันใช้ passive ชุดนี้ แล้วก็ลำโพงแค่เนี้ย ทำให้ประหยัดแบตมาก ของเดิมแบตมันประมาณ 1,200 มิลลิแอมป์เป็นแบตก้อนสี่เหลี่ยม เนี่ยซึ่งมันบวมเป่งเลยแล้วผมได้เจาะอากาศจนมันตอนแรกมันบวมมากเลยผมเจาะมันแล้วให้มันแบนไปแล้วเนี่ย ในของเดิมมัน 3.7 โวลต์แต่ตอนนี้ผมก็ไปเอาแบตอื่นมาใส่แทนแล้วนี่ ผมก็ไปเอาแบตโน้ตบุ๊กมาแปลงใส่ละ <laughs> มาแปลงใส่ละโอเคเดี๋ยวเราจะลองเสียงให้ดูกันเลยกันกับลำโพงจิ๋วตัวนี้ ว่าจะเป็นยังไงบ้าง โอเค นี่ครับผมได้เชื่อมต่อไว้แล้วแหละจะได้ไม่เสียเวลาผมจะลองดอกเดียวก่อนนะว่าเสียงจะเป็นประมาณไหนเดี๋ยวลองคิดดูก่อนว่าจะทำตู้ใหม่ดีหรือเปล่า แล้วจะใช้วงจรของตัวนี้แหละ วงจรของ JBL ตัวนี้แหละ แล้วก็อาจจะใช้กระดอกเล็กตัวนี้ ที่จริงใช้ดอกใหญ่ๆมันก็ดังดีนะไอตัวบอร์ดตัวเนี้ยเดี๋ยวผมค่อยลองให้ดูลองตัวเล็กก่อน โอเคเดี๋ยวผมจะลองเพลงนี้ให้ดู นี่ครับเพลง Alan Walker เนี่ยเสียงมันก็จะเป็นประมาณเนี้ยมันไม่ดังมากหรอกเพราะดอกมันนิดเดียว เนี่ย ดอกมันก็ถือว่ากระพืออยู่นะเห็นไหม ถือว่าดังใช้ได้นะ นี่มันไม่มีตู้ไงถ้ามีตู้ก็คงจะดังกว่านี้หน่อย เดี๋ยวจะลองเทียบกับดอกเดิมของมันให้ดู แต่ดอกเดิมเสียงมันดีอยู่นะ เดี๋ยวผมจะลองเทียบกับดอกเดิมให้ดูนะ ดอกเดิมมันก็ยังพอใช้พอดังอยู่แหละเพราะเมื่อกี้ผมลองแล้ว ดอกเดิมมันดังดีกว่านะ เดี๋ยวผมจะลองต่อของเดิมให้ฟัง ของเดิมมันดอกนิดเดียวแต่มันทำมันดังดีมากเลย มันก็ยังไม่เสียหรอก เดี๋ยวนะ โอ้โหดู ดังกว่ากันเยอะเลย นี่ของเดิมมันนะ ยิ่งข้างหลังยิ่งดัง โอ้ของเดิมดังดีกว่าเยอะเลยว่ะ อ้าวสายหลุดอ้าวไม่ดังโอ้สายขาดโอ้โหพอเลย แต่ของเดิมมันดังดีกว่าอยู่แล้วครับ สายขาดไปแล้วเดี๋ยวค่อยต่อช่างแม่ง เคสเดี๋ยวเราลองแค่ดอกนี้ก็พอครับเสียงมันก็จะเป็นประมาณนี้แหละ ทีนี้เดี๋ยวจะต้องต่อ2ดอกดูเพราะว่าตอนแรกผมจะเอามาออกแบบให้มัน ใช้กับ2ดอก เลยสั่งมา2ดอกดอกละ50 บาท เล็กเกินจนไม่รู้จะมาทำอะไรดี ใครอยากจะทำตู้เล็กๆก็ลองดูครับ นี่ เปิดสุดนะ ดังประมาณนี้แหละ เป็นไง มันไม่มีตู้ครับมันก็เลยเสียงออกจะแตกเล็กน้อย ต้องหาตู้มาใส่ให้มัน เล็กเกินไม่รู้จะมาทำอะไรดี นี่ต่อขนานกันนะให้โหลดมันลง2 โอห์ม ความเด้งของดอก นั่นแหละเสียงก็เป็นประมาณนี้แหละเผื่อใครสนใจจะซื้อก็ไปลองหาซื้อใน Shopee ครับ เนาะ ทีนี้ผมจะเอามาอวดอีกอย่างหนึ่ง ผมจะบอกให้ว่าไอแอมของ JBL ตัวเนี้ย บลูทูธของ JBL ตัวเนี้ยนะครับตัวคลิปเนี่ย ตัวคลิป2เนี่ยมันไม่ธรรมดาเหมือนกันนะผมบอกให้ เดี๋ยวผมจะลองให้ดูนะ เนี่ยไอที่มันเป็นหน้าตาอย่างเงี้ยคลิป2อ่ะของ JBL โลโก้ผมงัดไปใช้ได้เดี๋ยวผมจะลองดอกลำโพงดอกใหญ่ให้ดูว่ามันขับออกขนาดไหน นี่ เดี๋ยวผมจะลองเอามาต่อกับดอก 6.5 นิ้วมันจะเป็นดอกของดอกรถยนต์ครับ จะให้ดูให้ฟังเสียงว่ามันจะดังประมาณไหนนะ คือของ JBL มันออกแบบมาดีครับมันไม่ใช่ แอมกะโหลกกะลาน่ะไม่ ดูดิมันใช้ถ่านแค่3 โวลต์เองนะแต่ว่าวงจรมันดูดิเนี่ย ถ้าเดี๋ยวผมให้ดูวงจรก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยลองเสียงให้ดู นี่ครับ ตัวนี้มันไม่ได้กะโหลกกะลานะครับมันมีชิปเสียงนะเนี่ยถ้าคุณเห็นบอร์ดไอ้อะไรวะ บลูทูธบอร์ดของตัวบอร์ดฟ้าน่ะบอร์ดฟ้าซิงทองอ่ะมันจะใช้ชิปหน้าตาคล้ายๆอย่างเงี้ยอยู่ อยู่ตัวหนึ่ง ซึ่งในชิปบลูทูธตัวนี้มันมี DSP ข้างในครับ DSP ก็คือมันย่อมาจากไอ้ Digital Processing Sound ก็คือมันสามารถปรับแต่งเสียงได้ในตัวมันเลยเนี่ย ในตัวนี้ครับมันปรับแต่งเสียงปรับ Equalizer ภายในตัวมันเลย มันก็เลยทำให้เสียงดังได้ดียิ่งขึ้น ส่วน power ของมัน IC ผมไม่แน่ใจว่า IC power amp ตัวนี้หรือเปล่าเนี่ย อาจจะเป็นตัวนี้ครับ แล้วก็มีพวก L พวกอะไรด้วยเนี่ย ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าทำหน้าที่อะไรพวกนี้อาจจะเป็น step up มันก็ได้เนี่ย เพื่อจะปรับไฟให้มันสูงขึ้น เพื่อให้มันได้ดังดียิ่งขึ้น ทีนี้เดี๋ยวผมจะลองมาต่อกับลำโพงดอกใหญ่ดูนะ ว่ามันจะดังประมาณไหน อันนี้จะเป็นดอกลำโพง full range เหมือนกันนะ เป็นลำโพง fullrange ของรถยนต์น่ะ เป็นดอกขนาด 6 นิ้วครับ 6 นิ้วหรือ 6.5 นิ้วนั่นแหละ โดยประมาณ เดี๋ยวจะให้ฟังเสียงแล้วพวกคุณอาจจะอึ้งก็ได้ อาจจะอึ้งกิมกี่เขาเรียกอย่างนี้ อึ้งกิมกี่กันก็ได้ ลองแค่ดอกเดียวก็คงจะเพียงพอละ ถ้าดอกเดียวมันก็จะ 4 Ohm เดี๋ยวผมเอาตู้มาด้วยดีกว่า แป๊บหนึ่ง ขออนุญาตแบกตู้มาก่อน เพื่อจะเอามาใส่กระดอกนี้ได้ทดลองให้พวกคุณได้ดูกัน ว่าเสียงมันจะเป็นประมาณไหน ที่จริงผมจะมารีวิวลำโพงตัวเล็กนะ สักพัก ยกลำโพงตัวใหญ่มาอวดเฉยเลย โอเค นี่ครับ ผมเอาตู้ของ รถยนต์มาแล้ว ดอกรถยนต์ มันเป็นตู้ที่ผมซื้อมานานแล้ว100 กว่าบาทเองถูกมาก แล้วก็เดี๋ยวจะมาลองเสียง กันดู ว่าจะเป็นประมาณไหนนะ อ้าวมันดับหรือเปล่าเนี่ย ไม่ดับหรอก รอแป๊บรอแป๊บ นี่ เสียง ดูดิ เป็นไง พอมันมาอยู่กับดอกใหญ่ๆมันเสียงมันดีไหมล่ะ ดู ดูนะ เป็นไง เดี๋ยวพอจะเอาลงตู้นะ ถ้าจะลงตู้ยิ่งเสียงดังดีขึ้นเรื่อยๆ นี่ พอตู้เบสมานะครับ แอมตัวแค่นี้นะเนี่ย ดู อึ้งกันไปดิ จะรีวิวลำโพงดอกเล็กกลายเป็นดอกใหญ่ไปแล้วครับ ดูแอมแค่นี้นะครับแอมแค่นี้ พอแล้วพอแล้วพอแล้วดังมากไหมครับเดี๋ยวข้างบ้านจะด่าครับดึกแล้ว ถือว่า สำหรับผมว่าถือว่ามันใช้ได้เลยกับแอมตัวแค่นี้แล้วเงี้ยไม่ได้แดกแบตอะไรเลยนะ ก็เนี่ยครับจะให้ดูว่าชุด ทำไมงานแบรนด์ งานแบรนด์พวกเราถึงทำงาน DIY อ่ะสู้งานแบรนด์ไม่ได้ครับเพราะดูมันออกแบบมา ก็เป็นประมาณนี้แหละโอเคนะสำหรับคลิปนี้น่าจะมี เพียงเท่านี้แหละครับผม เดี๋ยวไงเดี๋ยวค่อยดูแล้วกันว่าผมจะเอาไงกับไอชุดนี้ โอเคครับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ